Play Park.
ค่ะ Audition ซอย 2นะคะไอคิดว่าดีมากเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่อะเงี้ยค่ะที่เวลาเข้าไปเล่นเกม ก็จะแบบหาห้องเล่นยาก แล้วก็หาเพื่อนยากนิดนึง เพราะว่าสำหรับ Audition ตอนนี้เปิดมาหลายปี แล้วก็ทำให้แบบมีผู้เล่นที่เก่งกันเยอะแล้ว เทพกันเยอะแล้วแบบกดเพลงไวๆเก่งๆกันเยอะมาก Audition ซอย 2นะคะ จะทำให้แบบหาเพื่อนง่าย แล้วก็หาห้องเล่นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เหมือนแบบได้เริ่มต้นใหม่ไปพร้อม ๆ กันด้วย
เอ๊ะปะปังปังเห็นเคาะคีย์บอร์ดกันทั้งวันทุกคนในร้านเขาติดเกมอะไรเห็นเขา
สำหรับไอซ์นะคะที่เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่เล่น Audition มานานมากแล้ว แล้วการที่มี Audition ซอย 2 เนี้ยทำให้ไอซ์คิดถึง Audition แบบสมัยแรกมากเลยแล้วไอซ์ก็คิดว่าถ้าเกิดเปิดเนี่ยไอซ์จะเข้าไปสร้าง ID ตัวละครแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันชวนให้คิดถึงมากนะ เพื่อนๆก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะ Audition ซอย 2 เซิร์ฟใหม่ใส่กิ้ง
มัน
มาเต้นกันเยอะๆนะคะ
นี่เกมอะไรไม่รู้